สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองสอนเมื่อวานปรับตัวลงต่อเนื่อง ปิดตลาดปรับตัวลงไปเล็กน้อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะมีแรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย มีสองประเด็นเมื่อวานนี้ที่เป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะคะ ประเด็นแรกก็คือความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างอเมริกาจีน แล้วก็ประเด็นที่สองข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาออกมาแข็งแกร่งนะคะซึ่งเมื่อวานนี้มีการเจรจาการค้า ระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางโทรศัพท์นะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายบอกเห็นพ้องต้องกันเลย บอกว่าอยากให้บรรยากาศการเจรจาเนี่ยเป็นไปอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดการดำเนินการตามข้อตกลงการค้าเฟสแรกนะคะ คือข้อตกลงการค้าเฟสแรกเนี่ยก็คือทำกันตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าอเมริกาก็จะไม่การขึ้นภาษี สินค้านำเข้าจากจีนนะคะ แต่จีนก็ต้องยอมซื้อสินค้าเกษตรจากอเมริกาเป็นเวลาสองปีนะคะ ปีแรกก็ต้องซื้อสินค้าประมาณสัก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเรื่องโควิด สิบเก้า ก็อาจจะทำยังไม่ได้ตามข้อตกลง และจริงๆถามว่าก็ยังไม่ยังไม่ได้หมดหนึ่งปีด้วยซ้ำนะคะ ก็ตรงนี้ก็ทำให้ทองมีแรงเทขายออกมา แต่เชื่อว่านะคะ บรรยากาศอาจจะดูดีไปช่วงนี้นะคะ แต่ในที่สุดเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังพยายามที่จะหาเรื่องจีนอยู่นะคะ และจะทำให้ยังมีความตึงเครียด ระหว่างอเมริกาและจีนต่อไป นะคะ เพราะว่าก็ต้นต่อของโควิด สิบเก้า นะคะ มาจากจีน แล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจอเมริกามีการถดถอยส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ทรัมป์ก็พยายามที่จะหาเรื่องจีนต่อเนื่องต่อไปนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะอเมริกาประกาศตัวเลขยอดขายบ้านใหม่ ก็ออกมาดีมากนะคะ ก็เพิ่มขึ้นสำหรับ เก้าแสนหนึ่งพัน ยูนิต ตรงนี้เป็นระดับที่สูงที่สุดเลย ตั้งแต่ในรอบกว่า สิบสาม ปีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่ตอนนั้นเกิดวิกฤตตัวซับไพรม์นะคะของอเมริกา ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานขายทองออกมา สามจุดห้า ตันนะคะ หลังจากที่ถือครองทองต่อเนื่องติดต่อกันมา ห้า วัน ราคาทองสปอตปิดตลาดก็ ถือว่าทรงตัวนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ลดลงไปไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะคะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคม เมื่อวานช่วงเย็นปิดที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ลดลง สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นแปด พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนกรกฎาคมนะคะตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขตรงนี้จะชะลอตัวลงนะคะเพราะว่ารอบเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าไฮไลท์คงเป็นการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลนะคะในวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นการแถลงของประธานเฟดนะคะเชื่อว่าตรงนี้ยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำได้อยู่ในช่วงปลายสัปดาห์ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะเห็นแกว่งตัวกรอบแคบนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็จะรอดูการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลเป็นหลัก ทองคำมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แนวรับนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพัน เก้าร้อย ดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าตีเป็นราคาทองแท่งในประเทศเนี่ยแนวต้านก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนนะคะแล้วก็ในส่วนของแนวรับก็ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะคะ ซึ่งลงทุนทองแท่งเนี่ยนะคะที่รับประมาณ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ถึงประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าเป็นระดับที่น่าซื้อสะสมนะคะแต่เน้นย้ำว่าก็ทยอยแบ่งซื้อละกัน ส่วนประเด็นเรื่องอื่นๆนะคะก็อาจจะมีเรื่องเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้องช่วงนี้นะคะเงินบาทก็ ช่วงนี้อาจจะกลับมาเริ่มทรงๆตัวและแข็งค่าขึ้นบ้าง นะคะ ลงทุนในฟิวเจอร์ก็แนะนำนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อ เปิดฝั่งซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์จุดขายได้ขาดทุนให้ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะ ส่งตัวแล้วนะคะจะเคลื่อนไหวกรอบแคบเงินดอลลาร์ อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินยูโรเพราะว่าดัชนีความเชื่อมั่น ของเยอรมันเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่นะคะเพราะเงินบาทก็อาจจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณสัก สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้าห้า บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ